ผู้มีบุญทุกคน
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสมาธิงภิกขเวภาเวทะ ยถาภูตังประชานาติ หมายถึงว่าบุคคลที่ไปประสบความสำเร็จในชีวิต ภิกษุต้องยังสมาธิให้เกิดตามความเป็นจริง สมาธิเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดเลย ถ้าใจไม่มั่นคงไม่มีสมาธิมันก็เหมือนน้ำ เหมือนน้ำที่ไหลบ่าไปเรื่อยก็จะมีประโยชน์ น้ำที่มีประโยชน์คือน้ำที่ ไหลมาแล้วก็รวมไว้ แม่น้ำหลายๆสาย น้ำน้อยหลายๆอย่างรวมมาก็ไปรวมไว้เป็นเขื่อน เขื่อนก็สามารถเป็นพลังน้ำผลิตไฟฟ้ากระแสได้ ไฟ ต่างๆ ถ้าหากว่ามัน ฉายไปต่างๆก็ไม่มีประโยชน์ แต่จะให้มีประโยชน์ก็รวม เป็นพลัง ไฟที่มันส่องสว่าง และมันให้ความร้อนอย่างเดียวเท่านั้น มันจะเกิด รวมแสงได้ เพราะฉะนั้น สมาธิจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น ใจถ้าคิดไปเรื่อย ฟุ้งซ่านไปเรื่อย ปรุงแต่งไปเรื่อยก็ไม่มีประโยชน์ แต่ใจที่ใจมี พลังก็คือว่าต้องมีสมาธิ มีความมั่นคง มีความนิ่ง ความที่ใจนิ่ง คืออันไหนที่ควรพูดก็ควรพูด อันไหนควรเล่นก็ควรเล่น สามารถแยกแยะได้ สามารถ ทำให้คนนั้นเข้าใจ และมีความลึกซึ้งได้ คนบางคนไม่เก็บอาการ ทำให้ เขา คนอื่นพลอยไม่เคารพพลอยนับถือไม่นับถือ เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าใจต้องมีความสำคัญอดทน พยายามอดทน ทันโตเสโถมนุษย์เสคนฝึกตน ชนะคนทั้งปวง คุณแม่อังคณาศรีวรรณวัฒน์ คุณน้าสุมาลี คุณพัฒภาวิทยาสุวรรณวัฒน์ คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ นอกจากนี้คุณศาสนันหานเจริญ ทั้งหมดทั้งมวลนี้พยายามนั่งสมาธิเสมอ ฝึกใจให้เป็นหนึ่ง ฝึกใจให้นิ่ง ฝึกใจให้เย็น นั่งสมาธิเสมอ สามารถปลูก จัดทำสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่เขาใหญ่ที่ผาตะวันโน้น มีคนไปปฏิบัติธรรมเยอะ มีพระสงฆ์ไปปฏิบัติธรรมดังกล่าวแล้ว แล้วก็มีญาติโยมที่ไปปฏิบัติธรรม แทบจะทุกสัปดาห์ คุณน้าสุมาลีก็ไป คุณแม่อังคณาก็ไป พี่กล้วยก็ไป ไปดูแลเสมอ ใจใส ใจสบาย ใจเบิกบาน ถามว่าทำแล้วเกิดอะไร เกิดความสงบ เกิดความเย็น เกิดความเป็นสุข อันไหนที่ไม่ควรก็ไม่พูด อันไหนที่ไม่ควรก็ไม่คิด อันไหนที่ไม่ควรก็ไม่ทำ เป็นที่มาของสมบัติใหญ่ดังกล่าว ขอให้ทุกคนที่เอ่ยนาม ไม่ว่าจะคุณป้าอังคณาศรีวรรณวัฒน์ คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ คุณน้าสุมาลี พร้อมทั้งคุณสสนันหานเจริญ เดินไปคาใดก็เห็น น้ำดื่มออร่า เดินไปคาใดก็เห็นน้ำอุ่นน้ำเย็นโคเว สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ และร่วมเป็นเจ้าภาพในโครงการอู่ข้าวอู่น้ำ พร้อมทั้งเลี้ยงกับบรรดาญาติโยมผู้มาสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นน้ำชา ไม่ว่าจะเป็นน้ำจับเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นน้ำแก้ควย เนื่องในวันปีใหม่ดังกล่าวแล้ว ขอบุญ จงทับทวี ทับทวี ทับทวี กับครอบครัวศรีวรรณวัฒน์ กับคุณน้าสุมาลี กับคุณศาสนันสรนันหานเจริญ ขอให้มีความสุขกายสุขใจในวันส่งท้ายปีเก่าขึ้นต้อนรับปีใหม่ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี